กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ เช่นเคยนะคะ เราย้ำอยู่เสมอเลยว่าในชีวิตประจำวันของเราเจอหลากหลายเรื่องราวผ่านเข้ามาในชีวิต หลายเรื่องเป็นเรื่องใหญ่ แต่บางเรื่องเป็นเรื่องเล็ก แล้วพอเป็นเรื่องเล็กเนี่ยปรากฏว่าเรามองข้าม ไม่สนใจ ไม่ใส่ใจ ละเลย ไม่ดูแล ไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าบางเรื่องเล็กเหล่านั้น เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากเลย แล้วเรื่องอะไรบ้างล่ะ วันนี้ลองไปติดตามด้วยกันในช่วงเช็คอินเรื่องใกล้ตัวค่ะ
จากสถานการณ์แผ่นดินไหวครั้งล่าสุดจากประเทศเมียนมาเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา ความรุนแรง 8.2 ริกเตอร์ ที่สั่นสะเทือนมาถึงประเทศไทย จนทำให้หลายจังหวัดได้รับผลกระทบรุนแรงต่ออาคารสูง ทั้งภาคเหนือ ภาคกลาง รวมถึงกรุงเทพมหานครภัยธรรมชาติครั้งนี้ถือเป็นสิ่งที่คาดการณ์ได้ยาก และส่งผลกระทบโดยตรง โดยเฉพาะผู้อาศัยอยู่ในอาคารสูง สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองหรือสปคม.เป็นหน่วยงานที่ให้ความสำคัญในการป้องกันควบคุมโรคในเขตเมือง โดยเฉพาะภารกิจในการพัฒนามาตรฐานวิชาการ เทคโนโลยี รูปแบบ กลไก ความร่วมมือ และระบบบริการด้านการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรค เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตของประชากรในพื้นที่เขตเมือง นายแพทย์ผไทสิงห์คำผู้อำนวยการสปคม.กล่าวว่า สปคม.มีโครงการพัฒนารูปแบบและกลไกการป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพอย่างมีส่วนร่วมสำหรับผู้อาศัยอยู่ในชุมชนอาคารสูงและหมู่บ้านจัดสรรในพื้นที่เขตเมือง ภายใต้ชื่อ Urban Village Care หรือ You Will Care ผอ.สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำพึ่งขออนุญาตมาขอความรู้นะคะ เกี่ยวกับสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองหรือสปคม.ค่ะ บทบาทภารกิจตรงนี้มีอะไรบ้างคะผอ.ค่ะ
ครับบทบาทของสปคมเนี่ยเราเป็นหน่วยงานภาคราชการนะครับแล้วก็อยู่ในสังกัดใหญ่ของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขครับ
ค่ะ
คำว่าเขตเมืองเนี่ยเราหมายถึงเขตพื้นที่นะครับ
ค่ะ
ที่มีผู้อยู่อาศัยค่อนข้างหนาแน่นนะไม่ได้ตีขอบเขตในลักษณะของ เขตการปกครองนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่มีผู้อยู่อาศัยรวมกันกระจุกตัวหนาแน่นเนี่ยก็จะมีกระจายอยู่ทั่วประเทศแต่เราจะเห็นเยอะหน่อยในเขตกรุงเทพมหานครนะเพราะแทบทุกพื้นที่ก็จะมีผู้อยู่อาศัยหนาแน่นนะ
ค่ะ
งานของกรมควบคุมโรคที่สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองหรือสปคมทำก็จะเน้นการเอามาตรการแนวทางปฏิบัติหรือเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่จะทำงานด้านการป้องกันควบคุมโรคทุกชนิดนะตั้งแต่โรคที่เป็นโรคติดเชื้อโรคติดต่อโรคระบาดรวมไปถึงโรคที่ไม่ติดต่อโรคเรื้อรังนะครับเอามาประยุกต์ใช้ ให้กับหน่วยงานด้านสาธารณสุขในพื้นที่ที่มีผู้อยู่อาศัยหนาแน่นในเขตเมืองเนี่ยได้นำไปปฏิบัติหรือปกป้องดูแลประชาชนเพื่อไม่ให้เขาได้รับภัยสุขภาพหรือโรคระบาดต่างๆที่อยู่ในเขตเมืองเราจะเป็นผู้ถ่ายทอดตัวมาตรฐานหรือองค์ความรู้ทั้งที่มีอยู่แล้วองค์ความรู้ใหม่ที่พัฒนาขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ให้กับหน่วยงานด้านสาธารณสุขในพื้นที่เขาสามารถนำไปใช้งานได้อย่างถูกต้องเหมาะสมและทันต่อสถานการณ์ครับ
อืม ค่ะ ตอนนี้ชุมชนบ้านจัดสรรก็เกิดขึ้นเยอะรวมถึงอาคารสูงก็เกิดขึ้นเยอะตอนนี้ได้มีโครงการพัฒนารูปแบบและกลไกการปกป้องคุ้มครองโรคและภัยสุขภาพอย่างมีส่วนร่วมโครงการนี้ค่ะเกิดขึ้นได้ยังไงวัตถุประสงค์เป้าหมายยังไงคะผอ.คะ
ครับก็อย่างที่คุณน้ำพึ่งพูด ตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะกลายเป็นเมืองเป็นส่วนใหญ่นะทุกจังหวัดเนี่ยจะมีพื้นที่เขตเมืองหมดเลย
ค่ะ
โดยโมเดลก็จะมาจากกรุงเทพมหานครก่อนซึ่งพอคนมาอยู่อาศัยหนาแน่นราคาที่ดินแพงขึ้น
อืม
นะก็ต้องมีการออกแบบวิธีการที่จะสร้างอาคารที่ทำให้คนอยู่อาศัยในพื้นที่แคบๆได้ก็เกิดเป็นอาคารแนวสูงนะแนวสูงเนี่ยมันหมายรวมถึงทั้งคอนโดก็ได้นะหอพักก็ได้อพาร์ตเมนต์ก็ได้นะครับหรือแฟลต
ค่ะ ค่ะ
ในกรุงเทพเนี่ยเจอเยอะตามต่างจังหวัดก็เริ่มเจอแล้วอาจจะ
ค่ะ รวมถึงออฟฟิศด้วยนะคะผอ.
ใช่ใช่อันนี้ก็เป็นอาคารสูงครับส่วนตัวหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยชัดเจนตามชื่อเลยก็คือเป็นพื้นที่ที่มีผู้ดูแลอสังหาริมทรัพย์นะเขาก็จะจัดเป็นพื้นที่ปิดนะมีรั้วรอบขอบชิดชัดเจนแล้วก็สร้างเป็นล็อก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 ให้คนเข้าไปอยู่อาศัยรวมกัน
ค่ะ
ทีนี้ไอ้การมีล็อกล็อกล็อกเนี่ยครับ ในระยะหนึ่งเนี่ยมันก็คือล็อกขอบเขตนะทำให้คนที่มาอยู่อาศัยเนี่ยบางทีไม่มีปฏิสัมพันธ์กัน
ค่ะ
และการมีรั้วรอบขอบชิดไม่ว่าจะเป็นคอนโดอพาร์ตเมนต์หอพักรวมไปถึงหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยทำให้ ปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนที่อยู่อาศัยในพื้นที่นั้นนะ
ค่ะ
กับเครือข่ายภายนอกผมหมายถึงทั้ง ภาคธุรกิจเศรษฐกิจบริการภาครัฐที่อยู่บริเวณภายนอกเนี่ยเขาเข้าไปดูแลพื้นที่ได้ลำบากเพราะว่ามันมีรั้วรอบขอบชิดมีผู้ดูแลชัดเจน
ค่ะ
ดังนั้น ในมุมของการดูแลสุขภาพที่จริงๆถ้าเป็นชาวบ้านตามพื้นที่ต่างจังหวัดทั่วไปเนี่ยเขาก็จะมีเครือข่ายของอาสาสมัครสาธารณสุขนะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพโรงพยาบาล ที่เป็นบริการโรงพยาบาลรัฐทั่วไปเนี่ยเขาก็จะรู้จักกันหมดเลยในชุมชน
ค่ะ
แต่พอ คนย้ายมาอยู่ในอาคารสูงที่มีรั้วรอบขอบชิดชัดเจนอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรที่มีพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่เข้าไปถึงได้ยากทำให้ เขาไม่ค่อยได้รับข้อมูล ด้านสุขภาพจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเจ้าหน้าที่เข้ายากในทางกลับกันตัวผู้อยู่อาศัยเองบางทีก็ไม่ได้มีช่องทางที่จะติดต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
อืม ค่ะ อืม
เวลาเกิดโรคระบาดเกิดขึ้น พวกเราที่อยู่ในคอนโดก็ไม่รู้จะไปแจ้งใครนะ
เกิดเหตุฉุกเฉินก็ไม่รู้จะไปพึ่งใคร
ใช่ใช่ในทางกลับกันเจ้าหน้าที่เนี่ยเวลาที่เขารู้ว่ามีผู้ป่วยมีผู้ ติดเชื้อแพร่กระจายกันแล้วเขาก็ไม่รู้จะไปเริ่มติดต่อจากใครเพราะไม่มีผู้นำชุมชนชัดเจนไม่มีคนพาเข้าไปนะตรงเนี้ยเราเลยมองว่าเป็นช่องว่างของการดูแลสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
และปัญหาคือพอคนอยู่ในเมืองครับอยู่ใกล้ชิดกันแบบนี้โอกาสเกิดโรคระบาดแพร่กระจายได้ยาก
ค่ะ
ได้ง่ายโอกาสเกิดโรคแพร่กระจายได้ง่ายแต่ดูแลได้ยาก
ค่ะ
การหาช่องทางเข้าไป ให้บริการ ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่แบบนี้จึงเกิดเป็นไอเดียขึ้นสำหรับการทำงานป้องกันควบคุมโรคในเขตเมืองนะโดยเจาะไปที่ พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ปิดลักษณะนี้นะครับ
ค่ะ
เราก็เลยสร้างเป็นโครงการ ตั้งชื่อเท่ๆว่า You Will Care นะ
You will care
ใช่ครับ ตัวโครงการเนี่ยก็มีความมุ่งหมายที่จะพัฒนาสุขภาพของผู้อยู่อาศัยในเขตเมืองที่เขา
ค่ะ
ดูเหมือนจะอยู่ในเมืองแต่ได้รับการดูแลทางสุขภาพน้อยนะให้ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องมากขึ้นมีช่องทางติดต่อประสานร่วมงานกับเจ้าหน้าที่กรณีที่ มีข้อสงสัยทางสุขภาพ
ค่ะ
เกิดเหตุระบาดฉุกเฉินแล้วก็ต้องการให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลด้วยนะครับ ถ้าเราทำช่องทางลักษณะนี้ได้นะผมก็คิดว่าจะเป็นโอกาสให้กับคนที่เขาอยู่อาศัยในพื้นที่เหล่านี้ สามารถมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ให้สมกับที่เป็นคนเมืองหน่อยนะเป็นคนเมืองควรจะได้รับการดูแลที่ไม่ด้อยไปกว่าการที่เป็นคนในพื้นที่ทั่วๆไปในเขตอื่นของประเทศด้วยครับ
อืม ค่ะ ค่ะหน่วยงานไหนบ้างคะที่ได้ที่สนับสนุนโครงการนะคะ You Will
ครับ ในแง่ของงบประมาณนะครับก็จะมีงบประมาณที่ได้รับมาจากภาคราชการผ่านกรมควบคุมโรคเข้ามาร่วมดำเนินการบางส่วนนะครับแล้วก็มีงบประมาณที่ได้รับการสนับสนุนจากสสส.ที่สนับสนุนเข้ามาในลักษณะของการให้ งบประมาณจัดกิจกรรมนะครับแล้วก็งบประมาณในการทำโครงการในเฟสนี้ด้วยเหมือนกันครับ
ค่ะทีนี้หลักๆเลยประชาชนจะได้อะไรแบบที่ชัดเจนเลยค่ะผอ.คะประชาชนจะได้อะไรจากโครงการนี้ค่ะ
ครับอันที่1เนี่ยที่ได้แน่ๆสำหรับโครงการที่เข้าร่วม ผู้อยู่อาศัยเนี่ยจะได้รับบริการผ่านคนกลาง ที่ผมบอกว่าเป็นนิติบุคคลหรืออาสาสมัครนะที่จะพาเอาข้อมูลทางสุขภาพเข้าไปถึงเขาได้รวดเร็วถูกต้องแล้วก็น่าเชื่อถือมากขึ้นนะเพราะว่าเรามีช่องทางที่จะเผยแพร่ข้อมูลเพียงแต่ที่ผ่านมาไม่มีคนกลางที่จะพาข้อมูลเนี่ยเข้าไปสู่ประชาชนการที่เขาได้รับข้อมูลที่ถูกต้องรวดเร็วมากขึ้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะสามารถป้องกันปัญหาสุขภาพได้อย่างแม่นยำนะครับแล้วก็ถูกต้องขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน อันที่2เมื่อเกิดเหตุ ที่เขาต้องการบริการรักษานะเช่นป่วยเป็นไข้หรือไม่สบายนะครับไม่ว่าจะฉุกเฉินหรือไม่ฉุกเฉินเขาก็จะรู้ช่องทางที่เขาจะสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ เบื้องต้นนะ รวมไปถึงการขอเข้ารับบริการ
ค่ะ
ในบริเวณที่ใกล้เคียงบางคนเนี่ย มีสิทธิ์ประกันสุขภาพเช่นสิทธิ์30 บาทนะแต่ไม่รู้ว่าจริงๆตัวเองไปรักษาได้นะก็ไปเสียเงินเสียทองแล้วไปโรงพยาบาลไกลๆด้วยเพราะว่าไม่รู้ว่าแถวนั้นมีคลินิกใกล้ๆที่ตัวเองเข้ารับบริการรักษาได้ตามสิทธิ์ฟรีนะครับอันนี้ก็จะทำให้ คนที่อยู่อาศัยในหมู่บ้านนั้นที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยได้รับทราบว่าตัวเองมีทางเลือกในการเข้ารับบริการที่สะดวกแล้วก็ค่าใช้จ่ายไม่สูงที่ไหนได้บ้างนะครับ
ค่ะ
ส่วนอันที่3ระยะยาวนะเราเชื่อว่า คนที่อยู่อาศัย ในชุมชนอาคารสูงหรือหมู่บ้านจัดสรรที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย จะ มีความเชื่อมั่นว่ามาตรฐานของการดูแลสุขภาพผ่านนิติบุคคล ของชุมชนเองเนี่ยถูกต้องตามมาตรฐานกลางของกระทรวงสาธารณสุขนะครับไม่เกิดเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์บางอย่างที่อาจจะนำมาซึ่งปัญหาสุขภาพเช่นปัญหาที่เกิดจากน้ำ อากาศนะครับหรือการจัดการสิ่งแวดล้อมสัตว์นำโรค ที่จัดการไม่ถูกต้องถ้าชุมชน เหล่านี้นิติบุคคลสามารถมีความรู้และจัดการได้ตามมาตรฐานก็จะทำให้ผู้อยู่อาศัยเนี่ยมีความปลอดภัยไม่ต้องมากังวลเรื่องสุขภาพแล้วก็สามารถใช้ชีวิต เพื่อทำมาหากินได้อย่างสบายใจครับ
ก็จะเป็นโครงการที่เหมือนเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับประชาชน แล้วประชาชนเองก็ต้องใส่ใจกับเรื่องนี้ให้มากใช่ไหมคะ เรื่องของสุขภาพตัวเอง แล้วก็เรื่องของระบบ ในการรับข้อมูลข่าวสารจากภาครัฐ
ครับ เรื่องนี้จริงๆผมคิดว่าถูกต้องคือเราอยากเห็นประชาชนทุกท่านเนี่ยมีความเข้าใจแล้วก็มีความใส่ใจที่จะดูแลสุขภาพของเราเองนะ
ค่ะ
ผมขอเสริมตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะคือคนในเขตเมืองเนี่ย เขามีสิ่งที่เขาต้องโฟกัสอยู่แล้วคือเขาก็ต้องดิ้นรนทำมาหากินนะ
ค่ะ
การที่จะบอกให้ทุกคนแบ่งเวลากับแบ่งโฟกัสมาใส่ใจปัญหาสุขภาพของตัวเองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราอยากบอกนะแต่ผมคิดว่าเขาคงไม่ได้ทำได้ง่ายๆ
อืม ค่ะ
ดังนั้นการที่เราพยายาม สร้างโครงการ You Will Care เพื่อนำความรู้เข้าไปถึงเขาให้เขาไม่ต้องพยายามมาหาข้อมูลเองมากนะ การจัดระบบบริการที่ใกล้ชิดกับเขาให้เขาสามารถเข้าถึงบริการสุขภาพได้อย่างรวดเร็วเมื่อมีปัญหาอันเนี้ยจะทำให้ชีวิตเขาที่ต้องดิ้นรนอยู่แล้วเนี่ยมันไม่ไปบีบคั้นเขาทำให้เขาต้องเจ็บป่วยแล้วไม่มีทางไปนะครับอันนี้เป็นอันนึงที่ผมคิดว่า You Will Care พยายาม ทำกิจกรรมบนพื้นฐานความเข้าใจสภาพวิถีชีวิตของคนเมืองที่จะต้องดิ้นรนจริงๆทำให้เขาสามารถ พัฒนาคุณภาพชีวิตตัวเองเองได้จากข้อจำกัด ของการใช้ชีวิตในเขตเมืองครับ